สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับคำทำนายจากปรมาจารย์ซินแสภาณุวัฒน์ พันวิชาติกุลซึ่งได้ทำนายเกี่ยวกับปี 2567 ปีมังกรอาละวาดไว้ดังนี้ครับจะมีรัฐประหารหรือเปล่า ซินแสตอบว่า ยังไม่รู้เพราะ ยังไม่ถึงเวลาตอนนั้น รู้แค่ว่าตอนนั้นมีเรื่องหนักๆเกิดขึ้นในช่วงปี 2568 ถึง 2569 ดวงเมือง 67 มังกรอาละวาดดวงเมืองปีนี้อาจารย์บอกว่าเป็นปีกระต่ายปีแห่งการประนีประนอมปีหน้ามะโรงเป็นธาตุไม้เศรษฐกิจพอไปได้แต่จะวุ่นวายมังกรอาละวาดพรรคก้าวไกลจะอาละวาดไหมล่ะ มันต้องมีเรื่องพวกนี้ขึ้นมาแต่ใครจะทำหรือไม่ผมไม่รู้บางเรื่องเราก็ไม่รู้ จริงๆพรรคก้าวไกลมาเป็นฝ่ายค้านอาจารย์มองว่า เป็นเรื่องดีนะเขาเป็นคนหนุ่มไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ตรวจสอบไม่ว่าใครจะเป็นพรรคพวกใคร ทำให้พวกทุจริตกับบ้านเมืองกลัวแล้ว ยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านเกิดปีมะแมเดือนมะเมีย วันมะโรงพื้นฐานชะตาเป็นแพะรับบาป สุดท้ายตัวเองต้องมารับกรรมรับปัญหาแทนคนอื่น อายุอยู่ใน56ขึ้น57อยู่ในช่วงดวงดีอยู่ ไม่มีปัญหาอะไรปีนี้เป็นปีสมพงษ์ดี ดีไม่ดีนั้น อาจจะกลับไทยอีกคนก็ได้เพราะช่วงนี้ดวงดี ประวิตร วงษ์สุวรรณท่านเป็นคนใจดี ฉลาดและจำได้แม่นปีนี้ท่านอายุ79ปีถือว่าเข้าเคราะห์เป็นปีชงด้วย ประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านอายุ69ย่าง70ปีเป็นปีมะเมียท่านพ้นเคราะห์ตั้งแต่กรกฎาคมประกาศวางมือแล้วลงจากตำแหน่งอย่างสวยงามไม่แน่ชาติ ต้องการก็อาจจะกลับมาอีกทีชะตากรรมโลกปี 2023 เปิด 5 คำทำนายแม่เฒ่าหมอดูตาบอดนอสตราดามุสแห่งบอลคานเปิดคำทำนายชะตาโลก 2023 บาบาวันกา นอสตราดามุสแห่งบอลคานแม่เฒ่าหมอดูตาบอดชาวบัลแกเรียผู้เคยทำนายวินาศกรรม 9/11 เจ้าหญิงไดอาน่าสิ้นพระชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจเวอร์ฟอรัมข่าวสารต่างประเทศโพสต์หญิงชาราตาบอดพร้อมข้อความระบุว่า ทำนายชะตาโลกแม่เฒ่าหมอดูตาบอดคนดังบาบาวันกาฉายานอสตราดามุสแห่งบอลคานชาวบัลแกเรียทำนายปีพ.ศ.
2566 ประวัติแม่เฒ่าเคยทำนายว่าจะเกิดวินาศกรรมช็อกโลก 9/11 อย่างถูกต้อง รวมถึงความตึงเครียดกับเกาหลีเหนือ Brexit การเป็นประธานาธิบดีของบารักโอบามา การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่า และอื่นๆ เธอทำนายอย่างแม่นยำ เธอเกิดในปี 1911 ที่ประเทศมาซิโดเนียเหนือ แม่เฒ่าเธอสูญเสียการมองเห็นเมื่อ 12 ขวบ เธอใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในบัลแกเรีย เธอเสียชีวิตเมื่อปี 1996 อายุ 85 ปี แต่เธอได้ทำนายจนถึงปี 5079 ซึ่งเป็นปีที่เธอเชื่อว่าโลกจะแตก คำทำนาย 5 ข้อของปี 2023 1. พายุสุริยะทำลายล้าง พายุสุริยะสามารถหมายถึงปรากฏการณ์หลายอย่างบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ รวมทั้งเปลวสุริยะ ความร้อน รังสีต่างๆ อาจจะส่งผลต่อโลก อาทิเช่น เพลิงไหม้ โรงไฟฟ้ามีปัญหา 2. การเปลี่ยนแปลงวงโคจรของโลก ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงที่แม้จะเล็กน้อย และช้าก็อาจจะรุนแรงได้ ซึ่งเป็นช่วงของภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรง ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเกือบ 56 ล้านปีก่อน หากเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในช่วงปีเดียว ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ผลกระทบจะเลวร้ายมาก อาจจะมีอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น และระดับการแผ่รังสีที่ส่งผลร้ายแรงต่อชีวิต สิ่งแวดล้อมซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์ระดับการสูญพันธุ์ 3. ความโหดร้ายของอาวุธชีวภาพ เกี่ยวกับการทดสอบอาวุธชีวภาพที่ดำเนินการโดยประเทศใหญ่มหาอำนาจในปี 2023 อาจเกี่ยวข้องกับไวรัสที่สะสมไว้ 4. การมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว อาจจะทำให้เกิดความมืดมิดชั่วขณะ หรืออาจจะมีการระเบิดของนิวเคลียร์ 5. การสร้างทารกในห้องปฏิบัติการ ซึ่งพ่อแม่สามารถเลือกปรับแต่งได้ว่าจะเอาผมสีอะไร หรือตาสีแบบไหน ความคืบหน้า ย้อนคำทำนาย หมอปลายพรายกระซิบ เตือนทักษิณกลับไทย อันตราย ติดคุกปี 66 ย้อนคำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเมื่อ 3 กรกฎาคม 2566 หมอปลายพรายกระซิบ เตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตร หลังจากมีกระแสข่าวจะกลับไทยในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม 66 และมีการเลื่อนเรื่อยมาโดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายพรายกระซิบเสมอว่าดวงของอดีตนายกจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายอีกครั้ง ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นน่ะจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนคุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่าจะไม่ปลอดภัยยอมเสียสัจจะเถอะบอกจะกลับมา20ครั้งใช่ไหมคะ มีครั้งที่21เถอะ เพื่อชีวิตของตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่าถ้ารออีก3ปีจะกลับมาแบบพิเศษแต่ถ้ากลับมาในปีนี้ 2566 ก็มีโอกาสติดคุก 70-80% อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อ 22 สิงหาคม 2566 และกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเองหมอปลายไพรกระซิบเปิดคำทำนายดวงครึ่งปีหลัง 2566 เตือนระวังโรคระบาดใหม่เกิดภัยพิบัติ เมื่อไม่นานมานี้ทางเพจโหนกระแสได้เผยแพร่คำทำนายหมอปลายไพรกระซิบหรือภิกษุณีปายช่วงครึ่งปีหลัง 2566 ซึ่งหมอปลายได้เผยคำทำนายผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กระบุว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่ากับปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อนไปเกิดที่อื่นที่คนน้อยอาจจะมีการเตือนภัยมันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้งเพราะฉะนั้นต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า5ครั้งคำว่าแดนปลาดิบและตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือ รอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านยมบอกว่า จังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยวและอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมามากขึ้น และมีข่าวมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้มีกี่สายพันธุ์และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้เขามาเตือนในเรื่องของภัยพิบัติดินปะทุไฟปะทุ เราจะเห็นพวกเขามากในช่วงเดือนเมษายน เพราะอากาศร้อน พื้นที่แห้งที่โล่งที่กว้าง เพราะมันจอดง่าย ลงง่าย สำรวจง่าย และไม่มีใครเห็น